สวัสดีครับ วันนี้ว่าไม่มีอะไรจะมาแจ้งว่าแจ้งข่าวไอ้เจ้านั่นนะครับว่า มันเอาอีกแล้วนะครับมันแสดงอิทธิฤทธิ์อีกแล้วนะครับกล้องอวกาศ James Webb ล่าสุดนะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวานนะครับ เลื่อนอีกนิดนึง นะครับเป็นเทพแห่งการเลื่อนจริงๆนะครับนิดเดียวมันก็เอานะครับรอบนี้เรื่องนี้รอบนี้วันเดียวนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยบอกว่าแจ้งเป็นยี่สิบสี่ธันวาคมหกสี่นะครับรอบนี้แจ้งล่าสุดเมื่อวานนี้อัปเดตเป็น กำหนดปล่อยเอาขึ้นสู่อวกาศเนี่ยเป็นยี่สิบห้าธันวาคมหกสี่เลื่อนมาหนึ่งวันนะครับนิดเดียวมันก็เอาจริงๆนะ รอบนี้นะครับเห็นว่า วันที่ยี่สิบสามเนี่ยจะเป็นการ เลื่อนแอเรียนห้าเนี่ยไปที่แท่นปล่อยนะครับส่วนปล่อยจริงก็เปลี่ยนเป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับอันนี้ confirm ล่าสุดจาก NASA นะครับยังไงก็เวลาเป็นเวลาเดิมครับเวลาหนึ่งทุ่มยี่สิบในเวลาประเทศไทยนะครับก็เป็นเจ็ดโมงเช้ายี่สิบของทางอเมริกาเวลาฝั่งตะวันออกนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันว่ามันจะเอาอีกไหมนะครับ